เลิกกินแล้วเหล้าเข้าวัดเสียที ดื่มมาหลายปี เงินทองไม่มีเหลือหลอ ยิ่งกินยิ่งจมติดลมไม่มีว่าพอ คนเรานี่เนาะเมืองพอไม่มีหรอกนะ เลิกกินแล้วเหล้าเข้าวัดเข้าวา พึ่งศาสนา เข้าวัดวาสงบอารมณ์ จิตใจฟุ้งซ่าน มานานกับความโศก สงบสติอารมณ์ ให้สมคำว่าเลิกเมา เลิกแล้วกินเหล้าไม่เอาขอ ลา ขอพึ่งวัดวา เข้ามาให้โลกสดใส เพื่อความสงบ สติอารมณ์ทางใจ หลวงตาท่านสอนเอาไว้ เพื่อให้จิตใจ เบิกบาน เลิกกินแล้วเหล้าเคยเมามานาน สร้างความรำคาญให้ชาวบ้านคนเขานินทา ต่อแต่นี้ พี่เลิกกินเหล้าเมายา จะเข้าวัดวา หันหน้าสู่ทางพระธรรม เลิกแล้วกินเหล้าไม่เอาขอลา ขอพึ่งวัดวา เข้ามาให้โลกสดใส เพื่อความสงบ สติอารมณ์ทางใจ หลวงตาท่านสอนเอาไว้
ฟังรายละเอียดเสียงกลางนะ
เพื่อให้
อันนี้ยังไม่ได้จูนนะ
ใจ เบิกบาน
เซตเบื้องต้นนะครับ 8 นิ้วตัวท็อปนะครับคู่เดียวแต่มาดูกันว่าจะคุมเบส 15 นิ้วได้หรือเปล่านะครับ
เลิกกินแล้วเหล้า เคยเมามา นา
มีคู่เดียวแล้วก็แหลมบอสวิกคู่หนึ่ง
สร้างความรำคาญ ให้ชาวบ้านคนเขานินทา ต่อแต่นี้ พี่เลิกกินเหล้าเมายา จะเข้าวัดวา หันหน้าสู่ทางพระธรรม
แอมที่ใช้ขับนะครับ เป็นของ Blue Wave นะครับ เป็นแอมบราซิล ตัวนี้เลย ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ตัวเดียว เสียงดนตรีมาครบๆนะครับ รายละเอียดเสียง จัดว่าเด็ด โอเคครับ